สวัสดีครับร้านสมจิตการช่างนะครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับมาแล้ว คลิปนี้ก็มาไล่ระบบปั๊ม ตัวใหญ่นี่เสร็จแล้ว เหลือตัวเล็กตัวเล็กเครื่องสามสูบ
รอบเครื่องเบา
เออ รอบเครื่องรอบเครื่องเบามาก
เราทำงานได้
เรื่องขึ้นหมุนแล้วก็ เสา หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ แล้วก็ลองลองเหมือนกันนะครับลองให้นี่หมุนแล้วก็เดี๋ยวจะต่อสายแป๊บขึ้นข้างบน เครื่องสี่สูบนะครับระบบตึงสายสายพานนี่ตึง ตึงได้นะครับเป็นระบบตึง นี่ก็เดี๋ยวช่างแดงเขากำลังไล่ระบบปั๊มอยู่ นะครับฝากไว้นะครับคลิปวิดีโอสั้นแล้วกันเดี๋ยวก็ค่อยติดต่อสอบถามเข้ามานะครับเราจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ